สวัสดีครับพี่น้องปองปาย อ่ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวแบบแซ่บๆบ้านเฮา เนี่ย ไอ้หมกปลาซิวโอ้ปลาซิวก็ตัวน้อยโพดกับกุ้งฝอยร่วมกัน กุ้งฝอย อ่าปลาซิวปลาซิว
นี่ปลาซิว ปลาซิวอะ
ตัวน้อยโพดปลาซิวก็ดี อ่ะนี่น้อยหนึ่ง
อร่อย
อืม อืมแซ่บอยู่
อืม เพียวไทโย
ตามด้วยเขียด เขียด <laughs> เขียดอีโม่บ้านเฮานะ อืม เขียดอีโม่ ตามด้วย ปลาดุกย่างนะครับ ปลาดุกบ้านเฮา โอ้ อ่าแจ่วแซ่บๆนะแจ่วผู้ใดมักเผ็ด มากินข้าวเจ้า อืม ต้องข้าวเหนียวเท่านั้น ข้าวเหนียวเบิดพี่น้องกินข้าวเจ้าข้าวสวย
มื้อเช้าปิ้งปลารสก็มีเด้แต่ว่าข้อยบ่ท่าเอา
เขียด
ปิ้งปลารส
ง่วง อืม ปลาซิวมันตัวน้อย ตามด้วยกุ้งกุ้งฝอย อืม อืม ตำถั่ว ตำหุ่ง โอ้ข้าวเหนียวเหลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง
แจ่ว
ปลาดุกย่างปลาดุกหน้า ตัวเจ้าบาท
สามตัวยี่สิบห้า
อืม
ตัวละสิบบาทแต่สามตัวยี่สิบห้า
สามตัวยี่สิบห้า เข้ามาแต่บ้าน เลยมาย่างขาย เหตุการณ์เขาส่งมาให้ ร้านขายกันเลย
เขามีรถตู้แล่นซุมื้อ
อืม บ้านเขาสิ
อืม จะเอาหยัง โทรไป ฝากรถตู้มา รถตู้บ้านเพิ่นน่ะแล่นซุมื้อซุมื้อ บ่คือทางเรา
<laughs> ยุงเทพได้กินเขื่อนนะ <laughs> อืมจับดู
สวดทะโย บ้านเราบ่อึดอืมแล้วว่าเขาไปหาเหยียบเอาน้ำ
จมูก อืม
น้ำน้ำแบบ ไต่คู
แซ่บครับ